สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำโหมดเกมทั้งหมด 9 โหมดนะคะ ในโปรแกรม Blooket ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะต้องมีชุดคำถามก่อนนะคะ เมื่อเรามีชุดคำถามแล้ว ให้กดไปที่โหมดค่ะ ก็จะโชว์ทั้งหมด 9 โหมดนะคะ ให้คุณครูเลือกว่าคุณครูนะคะจะให้นักเรียนเล่นในโหมดไหนนะคะ โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมด Tower Defense ตอบคำถามเพื่อสร้างหอคอย ออกแบบการป้องกันเพื่อป้องกันตนเองจากศัตรูนะคะ โหมดนี้นะคะสามารถมีผู้เล่นได้สูงสุดถึง 60 คน และมีผู้เล่นขั้นต่ำ 2 คนค่ะ โหมดต่อมา โหมด Gold Quest นะคะ ใครสะสมทองคำได้เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ตอบคำถามถูกจะได้สิทธิ์ในการเปิดหีบสมบัติ ความตื่นเต้นจะอยู่ที่เราจะได้ทองหรือไม่ได้อะไรเลย หรือเราจะต้องเสียอย่างอื่น เช่น เราจะต้องเสียทองที่มีอยู่ 50%หรือต้องสลับทองคำทั้งหมดที่มีสลับกับเพื่อน หรือเราอาจจะถูกขโมยทองเองค่ะ เป็นโหมด Cafe ค่ะ เป็นการตอบคำถามเพื่อนำเงินนะคะ จากการตอบคำถามมาอัปเกรด สิ่งของภายในร้าน อัปเกรดคาเฟ่ให้ดีขึ้นนะคะ และเมื่อคำถามจบลง ใครที่มีคะแนนสูงสุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งในโหมดนี้จะมีผู้เล่นได้สูงสุด 60 คน มีผู้เล่นขั้นต่ำ 2 คนค่ะ โหมดต่อมาเป็นโหมด Factory นะคะ เป็นโหมดที่ต้องการตอบคำถามได้อย่างรวดเร็ว เพื่อปลดล็อกและอัปเกรดสิ่งต่างๆ ใครที่มีคะแนนเยอะที่สุด ยอดเงินสูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปค่ะ โหมดนี้นะคะมีผู้เล่นได้สูงสุด 60 คน และมีผู้เล่นไม่น้อยกว่า 2 คนค่ะ ค่ะ โหมดนี้นะคะถือเป็นโหมดที่สนุกที่สุดใน Blooket นะคะ คือโหมด Battle Royale นะคะ เป็นการประลองการแข่งขันที่เข้มข้นที่สุด ผู้เล่นเผชิญหน้ากันในการประลองนะคะแบบ1ต่อ1หรือจะเป็นแบบทีมต่อทีม และผู้เล่นต้องพยายามรักษาพลังงาน ไว้จนกว่าจะเหลือเพียงหนึ่งเดียวนะคะ คือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตอบผิด ฝ่ายที่ตอบผิดนะคะ จะต้องถูกลบพลังงานออกไปนะคะ และเมื่อคำถามจบฝ่ายใดที่มีพลังงานเยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ โหมดนี้นะคะเล่นสูงสุดได้ 60 คน และต้องมีผู้เล่นขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 4 คนค่ะ โหมดต่อมาเป็นโหมด Racing นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆการแข่งรถค่ะ เป็นการตอบคำถามนะคะ ไปเรื่อยๆ เมื่อนักเรียนคนใดนะคะ ตอบคำถามไปถูกต้อง ไปถึงเส้นชัยก่อนคนแรกนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะไปในที่สุดค่ะ โหมดนี้นะคะเล่นได้สูงสุด 60 คน และมีผู้เล่นไม่น้อยกว่า 4 คนค่ะ โหมด Crazy Kingdom นะคะ เป็นตัวเลือกทางหนึ่งนะคะ ที่ให้คุณครูได้ให้การบ้านเด็กๆไปทำโดยที่เด็กไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ โหมดนี้เป็นโหมดที่ใช้เฉพาะทำการบ้านได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถเล่นพร้อมกันภายในห้องเรียนได้นะคะ โหมดนี้นะคะจะไม่จำกัดผู้เล่นในการเข้ามาเล่นนะคะ นักเรียนอยู่สามารถเข้ามาทำตอนไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ที่นักเรียนสะดวกค่ะ โหมด Tower of Doom นะคะ เป็นการเอาชีวิตรอดเพื่อขึ้นสู่หอคอยเวทมนต์นะคะ ตอบคำถามเพื่อรวบรวมการ์ดที่ช่วยให้คุณเอาชนะสิ่งชั่วร้ายจากฝ่ายตรงข้ามนะคะ โหมดนี้นะคะไม่จำกัดผู้เล่นเช่นเคยค่ะ เป็นโหมดที่เอาไว้ทำการบ้านโดยเฉพาะนะคะ มาถึงโหมดสุดท้ายนะคะ เป็นโหมด Classic นะคะ หากผู้เล่นนะคะเคยเล่นเกม Kahoot หรือ Quizizz มาแล้ว มันก็จะไม่แตกต่างกันเลย เกมนี้ตอบไวและเร็วก็จะได้คะแนนสูงสุดนะคะ เมื่อตอบเสร็จจนครบคำถามทั้งหมดที่คุณครูตั้งนะคะ ก็เป็นผู้ชนะในที่สุดค่ะ โหมดนี้นะคะมีผู้เล่นสูงสุดได้ถึง 60 คน และมีผู้เล่นขั้นต่ำ 4 คนนะคะ